Country road, please take me home to the place I
สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะเรากำลังจะเดินทางไปที่ West Virginia นะครับ เพื่อที่จะไปปั๊มลายนิ้วมือของผมนะครับ แต่ว่าระหว่างทางนี่ก็สวยงามมากเลย ตอนนี้เราอยู่เอ่อซูเปอร์ไฮเวย์แวะข้างทางนะฮะกำลังจะเดินทางไป West Virginia กัน แล้วทุกคนดูข้างทางนี่สิ Oh my god คือแบบโคตรลืออ่า
Life is older and older than the trees, younger than the mountain, eh, blowing like a breeze. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, West, West Virginia, Mountain Mama, Mountain Mama, take me home.
ตอนนี้เรามาจอดพักกันที่ปั๊มชีสนะครับผมปวดฉี่เหลืออีกชั่วโมงหนึ่งถึงจะถึงจุดหมายของเรา เดินทางนานมาก
Minus lady, stranger to blue water. On dark and dusty, you painted on the sky. Misty days of moonshine, teardrop in my eye. Country road, please take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. Country road. I hear the voices in the morning while she goes.
เอาละ เดินทางต่อ
The radio reminds me of my home far, far away.
Let's go.
Driving down the road, I got a feeling that I should have been home
So screwed up.
yesterday. Yesterday.
It's all good, huh?
Whoa, country road, please take me
สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็ มาแวะกลางแวะข้างทางกลางทาง นะครับมันเป็นเอ่อ เหมือนน้ำตกแล้วก็ โอ้ยมอไซค์ แต่คิดว่าที่ที่นี่ที่ที่นี่ไม่มีนะฮะที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ ที่นี่เป็นเอ่อ มันเป็นแม่น้ำแหละแล้วก็ มีน้ำตก น้ำตกกลางแม่น้ำอะ ชื่อว่า Kanawha Fall Bank Restoration นะครับผม
West Virginia, West, West Mountain Mama, please take me home. The country road, take me home.
ทำไมกลิ่นมันถึงมันอยู่ทะเล สวยมากอ่ะ เออมันเป็นมันเป็นน้ำตกกลางแม่น้ำได้ไงวะ หรือว่าเขาตั้งใจทำให้มันเป็น เป็นน้ำตกลงมาเป็นชั้นๆ ตอนนี้เป็นป่าชายเลนนะ แต่คิดถึงกลิ่นนี้มากเลยกลิ่นนี้เหมือนทะเล เหมือนเราอยู่ทะเลเลยกลิ่นนะ อากาศสดชื่น แต่บอกเลยนะมา West Virginia แม่งเมารถมาก โคตรเมารถอะ Country road take me home to the place I belong ดีดีนี่เรากำลังจะไป สะพานอะไรสักอย่างผมจำชื่อสะพานไม่ได้ ไม่รู้แหละเดี๋ยวไปแล้วน่าจะรู้ชื่อนะแต่ตอนนี้เราแวะกลางทางมันสวยดี นะครับผม ยังเป็นจริงๆมันก็ยังมันมันเพิ่งพ้นหน้าอ่ะมันเพิ่งพ้นหน้าหนาวมามันเพิ่งพ้นหน้าหนาวมานะครับมันก็เลยยังเขียวไม่เต็มที่ ผีเสื้อว่ะ มันยังเขียวไม่เต็มที่เพราะฉะนั้น มันยังคงเป็นต้นไม้ตายอยู่ ประมาณนั้นนะ แต่สวยจริง เรากำลัง มันจะมีทางเดิน ข้างๆแบบเลียบเขื่อนแม่น้ำไปนะ เขื่อนน้ำตกหาย เรียกไม่ถูกแล้ว นะแล้วเป็นทางเดินนะครับผมมันก็ โอเคนะเนี่ยคนมาตกปลาแต่จริงเอาเรือลงมาได้ด้วยนะ เอาเรือลงได้ น้ำเยอะมาก เราจะเดินไปข้างหน้านะมันจะเป็น สิ้นสุดทางเลื่อน ไอ้เหี้ยแล้วแต่ว่าน้ำ น้ำมัน น้ำมันล้นขึ้นมานะ เราจะลองเดินไปดูว่าตอนนั้นเป็นอะไร Let's go โอเค เรากำลังจะไป อีกที่หนึ่งแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เราเสร็จธุระแล้วเรียบร้อย บ๊ายบาย เอาล่ะแล้วเจอกันที่ จอร์จอะไรบิดสักอย่าง จอร์จอะไรบิดนะ
New Level George.
New Level George Bridge นะครับผมบ๊ายบาย แล้วเจอกัน
จำได้หมดแล้ว
สวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงที่ New River Gorge
Bridge
Bridge แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไปฉี่
ไม่ต้องบอกได้ไหม
เราจะบอกเขาทุกสิ่งทุกอย่าง
เนี่ย ดอกไม้นี่ Can we see this?
เข้าไปข้างในกัน อืม พาสปอร์ต เหมือนกับจะเป็นว่า เราเที่ยว National Park ของที่นี่ ครบทุกที่ไหมเหมือนกับเป็น Challenge อะ พาสปอร์ต อย่างเอา เจ๋งว่ะสักอันดีไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น information นะครับผม อืม นี่เป็นแผนที่ อืม นี่เป็นแผนที่แมปนะ แบบ สาม ดี ใช่ แบบ ทรี ดี อืม ข้างนอก
You might get
เอาล่ะกำลังจะเดินไปดูสะพานกันนะครับผม ตอนนี้มันจะเป็นสะพานไม้ เหมือนกับ ทอดยาวไปให้เราดูสะพานข้างหน้าเนี่ย สะพานที่ชื่อว่า New River Gorge Bridge มันเป็นอย่างนี้ด้วย โอ้ เดินลงครับ น่าจะเหนื่อยเดินขึ้นแน่นอนนะสภาพนี้ เอาจริงนะคิดผิดที่ใส่เสื้อแขนยาวมามากเลย ร้อน นี่สองข้างทางก็จะเป็น ป่านะครับผม เฮ้ยแต่ผมว่าผมจะกลับไปซื้อไอ้พาสปอร์ตนั่นจริงๆนะ เท่ดีอะแล้วแบบ Hi I'm good <laughs> Thank you ลง ลงยาวๆ ถึงแล้วนิดเดียว ถึงแล้ว แล้วดูสิ่งที่เราต้องเผชิญนะครับ ทาดา Oh my god โอเค นิดเดียว มุมที่สวยที่สุดนะครับผม เอาเรื่อง เอาเรื่อง แต่แม่งร้อนว่ะ อยากจะถอดเสื้อเลยนะเนี่ย ไม่เอาอายพุงเขา มีคนเลยเสียงดังได้เลย มันรั่วไป นี่ โอ้มีกิจกรรมให้ทำด้วยแฮะ ลงไปข้างล่างดีกว่า นิดเดียว เฮือกสุดท้าย Country road take me home to the place I belong West Virginia เป็นไงเนี่ยแหละครับ West Virginia เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะว่าสวยดีอะสวยมากเลย นี่ข้างขวานี่จะเป็นสะพานนะครับ New George River Bridge อะไรสักอย่าง ใช่ใช่ถูกแล้ว <laughs> ฝั่งซ้ายก็จะเป็น แม่น้ำนะครับผม See อ่าฮะ over there สวยมาก ถึงแล้วนะครับ ในสุดแล้วก็มาถึงนะฮะ วู้ถึงแล้ว เฮ้อ เหนื่อยมากแล้วก็คุ้มเหนื่อย ไม่เหนื่อยเพราะร้อนเนี่ยแหละรู้ไหม ถ้าพิงนี่มันจะหักลงไปไหมวะเนี่ย สวยอะ คือ ถ้าเมฆเยอะๆนะเราจะเห็นเป็น เอ่อเมฆลอดใต้สะพานไปเลย คือสูงมากอะ แบบเมื่อก่อนน่าจะเป็นแบบเหมือนในหนังอะที่แบบน้ำล้นเทขึ้นมาสูงๆอะ เอาละครับก็ West Virginia Trip ก็เท่านี้นะฮะจริงๆมันมีที่เที่ยวเยอะแหละแต่ว่าจริงๆเรา เป้าหมายเราไปที่ปั๊มลายนิ้วมือ ยู เอส ซี ไอ เอส แล้วทางผ่านกลับบ้านพอดี ก็เลยแวะ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลย ก็ เจอกันคลิปหน้านะครับผม เราจะพาไปไหนเราจะทำอะไรก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ Subscribe ด้วย ตอนนี้ไปก่อนแล้วเหนื่อย บ๊ายบายเจอกัน เนี่ยหนังชีวิต ตอนลงสนุก ตอนขึ้น
ในชีวิตจริงขาขึ้นสนุกกว่านะ
ใช่
อินทรีป่ะนี่
ฮะ ไก่งวง <laughs> นกอินทรีอะไรล่ะ
อินทรี
ดูไงก็ไก่งวงชัดๆเลย ไก่ ไก่งวงบินได้ไง <laughs>